สวัสดีครับพี่น้องปองฝ่ายด้านซ้ายด้านขวาสุภูทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินเทจ Channel ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับ พี่น้องเคยเห็นบอนะครับ รถออกไข่ นะครับเนี่ย บุงพี่น้องรถออกไข่ลูกค้าเอ่อลูกค้าวัดไม่ให้ล่างนะครับเนี่ยเนี่ยบุงพี่น้องเด้อแบบนี้ก็มีนะมันจัดเต็มนะพี่น้อง เขาเห็นจังไดออกบุงดูนะครับเนี่ยพี่น้องเคยเห็นบอรถออกไข่พี่น้องนะครับ เนี่ยจัดเต็มสูบพะนะ จัดเต็มสูบเลยลูกค้าว่านะครับ ดู ความสกปรกของรถคันนี้นะครับดูคอนโซล นะครับดูคอนโซลดูฝ่ามือผมสะอาดสะอาดนี่นะผมรูดมาให้ปุ๊ดนะครับ เดี๋ยวดูเต็มนี่เลยนะครับ ดู ในนี้ต้องใช้ไม้กวาดเนี่ยนะครับวันนี้จะขอพูดไทยนะครับใช้ไม้กวาดกวาดออกมาขี้ฝุ่น ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ แผ่นนั้นเนี่ยนะครับ ขี้ฝุ่นลกลุงลัง อันนี้ล้างออกมานิดหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ล้างจะขนาดไหนเรามาดูด้าน ห้องโดยสารด้านนี้นะครับ โอ้โหตามเข้ามา ขี้ฝุ่นทั้งนั้นนะครับรอยเท้ารอยตีน อันนี้ผมล้างเรียบร้อยนะครับใส่ปิ้งเลยนะครับฝาเปิดน้ำมัน ดูด้านในนะครับ ดูเบาะแต่ละเบาะนะครับ ขี้ฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ ดูคอนโซล ดูคอนโซลดูพวกนี้นะครับ ลองมาติดตามดูนะครับว่า หลังทำและก่อนทำจะสวยวิ้งขนาดไหน ถ้าสนใจก็ มาลองใช้บริการได้ที่ร้านสมอเงินคาร์แคร์นะครับ ดีบอกต่อสวยบอกต่อ อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ หนึ่งสองสามนะครับ
สองสามเร็ว
ครับ <laughs> มาดูนะครับอันนี้ไข่ที่ออกลูกแล้วนี่ก็ออกมา นี่ยังไม่ได้ออกมามีด้วย มีอีกไหม นี่ โอ้ยรถที่ไหนเนี่ยนะครับ เอามาให้ มาทำความสะอาดนี่ดูสิดีๆนะครับ ต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นทั้งนั้นเลย มีไข่ด้วยสองฟอง ไปได้ แวกด้วยครับพี่น้องแวกนะครับแวกเนี่ยพระท่านว่าออกเพราะว่ามันกี่ฝุ่นในออกนั่นมันหลาย แวกต้องใส่แวกจะ เป็นเงาขึ้นมา เป่าออกมา ว่าท่านมาใหม่ น้ำยา น้ำยาตัวนี้นะครับคล้ายๆกับแว็กซี่นะครับมันเป็นน้ำ เอามา แว็กเงาเครื่องไล่ออกพร้อมพี่น้อง เพราะสั่นบ่ออกเพราะว่ารถสกปรกหลาย สกปรกคัก ตั้งแต่ล่างรถเปิดค่ายแค่มาเนี่ยนะครับบ่เคยพอมีคันนี้คันแรก ต้องเอาแบบนี้ ครับพี่น้องมาเบิ่งกันแว็กเงา เบาะหนังรถตู้ครับพี่น้อง บอลรถคันนี้ขี้ฝุ่นมันหลายนะครับพี่น้องขี้ฝุ่นหลายเกิน ขี้ฝุ่นมันหลายเกินนะพี่น้อง โอ้ยเนาะ ต้องการตัวนี้ครับพี่แน่งนี่ครับขี้ฝุ่นมันหลายเกิน เราต้องใส่ตัวนี้ครับ พี่น้อง ว่ามันดำนะพี่น้อง ว่า ตัวนี้นี่ครับพี่น้องดึงคอนขึ้นงัดคอนขึ้นอึด นี่ นี่ที่การมึงคาบไข่นะพี่น้องนี่ นี่ไฟบ่มีพี่น้องมันเดี๋ยวตัดตัดเกลือ ดันขึ้น ลง กากไข่เขาต้องแบก คือยังหมอกนะพี่น้อง หมอกควนเต็มเลย ขาโควิดพร้อมพี่น้อง พอแล้วพอแล้วครับ ครับพี่น้องขอขอบคุณหลายๆที่มารับชมการล้างรถตู้นะครับ รถตู้มันจอดไว้ดนจอดไว้หลายหลายหลายเดือนแล้วผมว่านะครับจน ไข่ไก่เนี่ย มันออกลูกเป็นตัวไก่จนไปฟักใส่พี่น้องนะครับ เพิ่นก็มาให้ล้าง เบิ่งขั้นตอนในการจัดเต็ม จัดเต็มสูบปันใดพี่น้องก็เราเบิ่งเอากันในกับในคลิปนะครับ แต่ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมลูกป้าเอาอาบ่ได้ถ่ายตอนล้างเสร็จมันดนมันนานหลายนะครับเกือบสองชั่วโมงนะพี่น้องรถคันนี้นะ ในการจัดเต็มนะครับก็ ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้นะครับปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ล่ะนะครับก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนั่นนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ